วันนี้มาสอนวิธีการเล่นเกม PSP บน iPhone iPad แล้วก็ iOS ตอนนี้เราสามารถเล่นเกม PSP หรือว่า ใช้ตัวแอป PPSSPP ได้แล้วนะครับบน App Store ก็ให้เรามาที่ App Store ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาชื่อแอป PPSSPP นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจำลอง Emulator นะครับ เอาไว้เล่นเกมแนวพวก PSP ก็กดติดตั้งตัวแอปนี้มา นี้เราก็มาที่ App Store เหมือนเดิมนะครับ เราต้องมาโหลดตัวแอป Unzip เพื่อเอาไว้แตกไฟล์ 7 ชิป แล้วก็กดดาวน์โหลดหรือกดรับนะครับผม แล้วก็กดติดตั้งนะครับ เราก็จะได้ตัวแอป Unzip ตัวนี้มา เราจะโหลดรอมเกมยังไงนะครับ ขั้นตอนวิธีโหลดรอมเกมผมสอนไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะผิดกฎของ YouTube นะครับ เราก็แค่เข้ามาที่ Google Chrome หรือว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า rom psp.iso ค้นหาได้เลย แล้วก็จะมีเว็บไซต์ให้เราดาวน์โหลดเข้าไปดาวน์โหลดค่อนข้างเยอะวิธีโหลดก็ไม่น่าจะยากนะครับ มันก็จะมีเกมให้เราเลือกแล้วก็กดดาวน์โหลดเกมมานะครับผม ไฟล์ส่วนมากมันจะเป็นไฟล์7ชิปนะครับ ไฟล์เกมส่วนมากมันจะเป็นไฟล์ชิปก่อน เราต้องเอามาแตกไฟล์เพื่อให้มันได้เป็นไฟล์ ISO สมมุติเราโหลดเกมนามสกุล .7 ชิปมาแล้ว เราก็มาที่แอป Unzip แล้วก็กดเครื่องหมายบวก กดโอน ไฟล์ iCloud สมมติว่าผมโหลดไว้ใน Google Chrome ก็เข้ามาที่ใน iPhone ของฉันนะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ Chrome ตัวอย่างก็จะเป็น 2 เกมนี้ เราก็ทำการแตะที่ตัวไฟล์นะครับ มันก็จะทำการแตกไฟล์ให้เรานะครับ เราก็จะได้โฟลเดอร์มา เราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาที่แอปไฟล์นะครับ จากนั้นเราก็มาที่แอปไฟล์นะครับ มาใน iPhone ของฉันนะครับ มาที่โฟลเดอร์ unzip ที่เราได้แตกไฟล์ไปนะครับ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ของเกม ไฟล์เกมก็จะเป็นนามสกุลชื่อเกมแล้วก็ .iso นะครับ แล้วก็กดแตะแล้วก็กดย้ายนะครับ หรือคัดลอกมาวางไว้ในโฟลเดอร์ของ PPSSPP นะครับ แล้วก็วางในโฟลเดอร์เกมก็ได้หรือโฟลเดอร์อื่นๆก็ได้นะครับ แล้วก็ กดวางหรือกดย้ายเข้ามาในโฟลเดอร์นี้ ช่วยให้เราจำได้ว่าเกมไฟล์เกมต่างๆ มันอยู่ในโฟลเดอร์ไหนบ้าง กดเปิดแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ มาที่ PSP แตะไปแล้วก็มันก็จะมีโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็มาที่แตะโฟลเดอร์เกม แล้วก็จะขึ้นตัวเกม 2 เกมนี้ขึ้นมา แล้วกดแตะเล่นได้เลย แค่นี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม PSP บน iPhone iPad นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไป jailbreak เครื่อง ไม่ต้องไปโหลดทวีกแบบให้ยุ่งยากแล้ว แล้วก็เป็นเกมแนวคล้ายๆพวก PS2 เลยนะครับ มีให้ดาวน์โหลดแบบเกมมวยปล้ำเกมที่แบบหลายคนคอมเมนต์มา ส่วนการเข้าเกมมามันก็จะมีพวกเซฟเกม แล้วก็เมนูฟังก์ชันด้านบนนะให้เราแตะ มันจะมีให้เราตั้งค่าจำลองการตั้งค่าการแก้ไขต่างๆนะครับ เราก็สามารถปรับแต่ง แล้วก็เมนู back กลับหรือเมนูออกจากเกม